บรรยากาศดีๆ หน้า สวนสัตว์ศรีอยุธยาปาร์คค่ะ ด้านหน้าของสวนสัตว์ศรีอยุธยาปาร์คนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ มีร้านค้าค่ะ เรื่องไหนคะ